เราจะประชุมกันก่อนนะว่าวันนี้ทำอะไรบ้างเนาะตอนนี้เราอยู่ที่วัด อะไร
วัดพระธรรมกาย
หลังจากเราสร้างวัด ค่อนข้างจะกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว90กว่าเปอร์เซ็นต์
99
99แล้วนะสวยงามนะข้างใน วันนี้เราก็ขยายออกมาเป็นสวนหย่อมเนาะ แต่ก่อนเขาบอกว่ามันรกมากเลยนะหลวงพี่บอกพอถมดินออกมาแล้วโอ้โหสวยหน้าแบบ หน้าพักผ่อนอันนี้ก็
ดูวิว
ดูวิวตรงนี้ก็สวยเนาะ โอ้โหใครได้มาอยู่แต่แรกเห็นความพัฒนาความเปลี่ยนแปลงมาเนี่ยจะปลื้มเนาะอยู่ในใจตลอดวันนี้เมื่อวานเราก็ หว่านต้นอะไรนะ ดอกไม้ป่านี่เนาะ
ไม้ป่า
ไปหนึ่งไปสองแปลงเนาะ
สอง
สองแปลงแปลงนั้นกับแปลงนั้น ก็คือว่าเมื่อวานเนาะแต่วันนี้เราจะมาหว่านอีกแปลงหนึ่งนี่มาดูเนาะ ยังไม่ได้ทำ <laughs> อย่ารอโยมมาทำ <laughs> ก็คือว่า นั้นแปลงสองสามแปลงนั้นหว่านหมดแล้วนะ หว่านหมดแล้วเหลือแปลงนี้อันนี้เราจะพรวนดินให้มันแบบ ดินมันขึ้นมาแบบนิดนึงเดี๋ยวเราจะขนดินปุ๋ยมาใส่แล้วก็หว่านวันนี้ไหวไหม
ไหว
อันนั้นหว่านแล้ว เหลือแต่แปลงนี้ เราจะไปเอาจอบกันมาเรามาพรวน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 แล้วก็
ใช้ได้ไม่ต้อง
ได้
ไปเอาอันใหญ่มาด้วยอีกอันหนึ่งนะคะ
ก็ได้หมดก็ขุดเท่าที่ทำได้อะเนาะ ไหวไหมโยมป้า
ไหว
ก็ทำเท่าที่ทำได้ ก็ พรวนเสร็จเดี๋ยวหลวงพี่จะไปขนดินมาเนาะโอเคไปเอาไปจอบมานะ จ้าจ้า แล้วก็ได้มาร่วมกิจกรรมเนาะ มาเห็นเราก็จะได้คิดว่าโอ้ยเรามีส่วนร่วมมั้นี่ ใช่ใช่ <laughs> เรามีส่วนร่วมในการทำวัดของเราให้สวยงาม ทางนี้ก็ถ้า บรรยากาศดีเนาะทางนี้ก็จะโล่ง ใช่ใช่แต่ก่อนเห็นว่ามันรกๆตอนนี้ก็โอ้โหพัฒนามาได้สุดยอด
โยมร่วมไป2,000 รถ
โอ้สาธุสาธุโมทนา เดี๋ยวหลวงพี่ไปขนอันนี้มาให้ก่อนนะขนดินปุ๋ยนะ เดี๋ยวป้าทุเรียนมาปลูกผักชีให้วัด แช่มาเรียบร้อย ปลูกก่อนเพื่อนเลยได้กินก่อนเพื่อนเลยนะนี่แต่ผักชี
มันขึ้นเร็ว
มันขึ้นเร็วแล้วก็
มันไม่หนาวด้วยหนาวมันก็อยู่ได้
มันสู้อากาศหนาวได้นะโยมป้า
ค่ะสู้อากาศหนาวได้ขนาดหนาวเย็นเจี๊ยบเลย
โอ้ จะได้กินผักชีฤดูกาลแรก
คุณประภัสสรนี่แกเยอะหวานเอาไว้เลยนะ
อ๋อ
ในสวนแกน่ะแกหวานเอาไว้เลย
โอเคโมทนายมป้าเดี๋ยวพี่ขนหนึ่งก่อนแป๊บนึง อ่ะเขียนมาเลย ไหวไหม โอเค <laughs> เออ เอาเข็น
คนละมันทุกคนมันน้ำหนักไม่
เออ
ป้าขนาดป้าไม่หนักแต่ว่าคนนี้
โอ้โหทำไมรวดเร็วขนาดนี้ โอ้โหหลวงพี่ทำคนเดียวนี่เป็นวันเลยนะนี่ <laughs> โอ้โห นี่แป๊บเดียว
กรรมกรมาโดยตรงค่ะ
โอ้เร็วมากเลย ใช่ ทำคนเดียวเป็นวันเลย เออ
หิน
โอเคเห็นแล้วเราจะเก็บ <laughs> เราเอาหวานเอาดีไหมเอามือจับหวานเอารอก่อนนิดนึง
เพราะว่ายังไม่เสร็จ
เอออ่ะ
ดินไอ้นี่มันยังไม่กลม ข้างหน้ามันยังไม่กลม
โอ้โห หน้าร้อนมานี่มาชมผลงานตัวเองนะ สวย เป็นวัดที่มีสวนหย่อมที่ใหญ่ที่สุดนั่นนี่ <laughs> วัดต่างๆยังไม่ค่อยมีนะสวนหย่อมนะ ใช่ นี่ต้นนี้ก็เห็นในภาพมาช่วยกันปลูกไงต้นเมเปิลใช่ไหม
ใช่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 
ต้นนี้ เห็นช่วยกันปลูกอยู่ เมเปิลสวย
ต้นในซากุระ
เมเปิล
เอาเลือก
<laughs> ใช่ใช่ แต่อันนี้ก็ซากุระอันนี้ cherry blossom แต่อันนั้นเมเปิลอ่ะโยมป่ะ เมเปิลที่ใบแดงๆอ่ะเออใบแดง
เหมือนใบดอกไม้เลยเนาะใบ
ใบมันสีแดง
หน้าร้อนเนี่ย
แต่อันนี้ cherry blossom ตัวนี้ออกดอกจะออกดอกปีนี้เห็นพี่ท่านบอกนะ <laughs> น่าจะออกดอกขนมเออ
แล้วพี่จะหา
เออ
ดอก
เออใช่ใช่นี่ดอก
เดี๋ยวนี่ดอก
ช่อดอกมัน
เออ
เออ
เยอะๆอ่ะ
เออช่อดอกมันเห็นละเออ
เพราะว่าต้นชื่อก็ใหม่เจ้า
เออเออ ก็มีมือไหม อ่ะใครที่มีถุงมือ <laughs> ใครมีถุงมือ
เดี๋ยวเอาจะดินออกนะเอาหญ้าออกนะ
เออเสร็จภายในวันเดียวนะวันนี้เนี่ย
เดี๋ยวโยม ไอศครีม
<laughs> อยากกินอีกเหรอ <laughs> พี่มุกดาอยากกินไอศครีมอีกเหรอ <laughs> อ๋อ
ใช่ ไอศครีม
อ๋อ
แล้วมีกล่องด้วย มันมาสองกล่องเราใส่ต้นไม้มาเมื่อเช้านี่ไง
อืม
ก็เลยหยิบมาด้วย
เราได้มีส่วนร่วมกันทุกอย่างเลยนะนี่ เกี่ยวกับวัดเรา
หลวงพี่วันที่1 เดือน 5ปิ้งย่างอีกแล้วเจ้าค่ะ
เหรอจริงเหรอ
หลวงพี่บอกแล้ว
เหรอวันที่1 เดือน 5เหรอโอ้โห
วันหยุดไงเจ้าค่ะหลวงพี่วันที่ 1 วัน
วันหยุดวันหยุด โอเค
วันรวมแรงงาน
ต้องหยุดทั่ว
คนไม่หยุดก็จะมา
อืม
เดี๋ยว
เดี๋ยวโอ้ยสาธุไปสมบัติ
แล้วที่หลัง ไปสมบัติเดี๋ยว
ไหนอ่ะ
อืม
จักรพรรดิกลับบ้านมีเพชรพลอยลอยมาเลยค่ะ
ค่ะสมบัติจักรพรรดิ เดี๋ยว
เออให้รวยทุกชาติเลยเนาะ
โอ้ยสาธุเลยเจ้าค่ะหลวงพี่
อืม
เห็นไหมเดี๋ยวป้าเห็น ป้าเดี๋ยวไม่เก็บอย่าไปกลัวเอา
อ่าไป ไหวไหมไหว
ถอยไปก่อน
<laughs> เออ
เห็นไม่เป็น โอเค ไป
อืม
ไกล
แอดหนูฝาก
จะได้มีเวลา ทำแปลงเสร็จก็มันถึงฤดูปลูกแล้วเนาะฤดูหวานแล้วเนาะฤดูนี้เออ
มันเริ่มแล้วนะเจ้าค่ะหลวงพี่แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเดือนนี้เจ้าค่ะ
เออเป็นเดือนนี่แหละ
เพราะต้นไม้แต่ละอย่างมันปลูกเป็นเดือน
เออเออ ไว้ต่อไปเราก็จะได้มีเวลาทำอย่างอื่นไปเรื่อย
พี่แอดหนูโทษนะ
ๆอืม คือขุดดินเก่ามาแล้วก็เราจะเอาใบไม้ไปใส่แทนแล้วก็เอาดินใหม่มากลบแทนอืมตอนนี้เอาดินเก่ามาใช้ก่อน
อยู่ตรงไหนแล้วหลวงพี่ดิน
ก็ดินเก่าที่ปลูกผักปีที่แล้วอะนะ
โทษนะป้า
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ธรรมดาก็ดำคือเพราะดิน
ป้าด้านนู้นหนูด้านนี้
อืม
อย่างเงี้ยมันค่ะ ออกกำลังกายเป็นตัวค่ะ
<laughs>
ไปทางหลวงพี่ไม่ให้เอาโรยทางนี้
เออ
โยคะ
แล้วเราก็ไปทางหลวงพี่
เอาเลยเอาเลย
ได้โรยได้หลวงพี่ เอาแค่ทางนี้ก่อน
<laughs>
โอ้ยไม่ไกล พี่นะ โทษถาทั่วหมดเลย
ตามสบายตามสบาย <laughs> ดีดีดี
นี่เราไปไกลไปไกล
อืม
ไปไกล
อย่าไกลมาก
จะเข้ากระเป๋าน้องเอสเลย
หนูจะเอาย่าหนูจะเอาย่า
โอ้ยโทษ
ได้ ไม่หาหนู
สักสองรถกำลังดีเนาะเอามาอีกรถหนึ่งเนาะ เออใครใครว่างก็ไปเอาคาดตรงนั้นมาคาดตรงนั้นอะมาคาดหน่อยให้มันเข้ากันหน่อย
ต้องไปสองคนนะเขี่ยให้มัน
เออ
ไปสองคน
เออ
เนี่ยเบาแหวนเขาเข็นไม่มี
เออ
จังหวะเอง
ไป
ว่าเดี๋ยวไม่ได้กลัว ต้อง
แอดไปทางโน้นฝั่งโน้น
ไปดูทางนู้น ไม่ถึงกับฝั่งนู้นมันแคบมั้งป่ะ
ไปได้ไปได้อย่าปะไปเลย อ๋อแปลงสุดท้ายแล้ว
ความนั้นไม่คิดนะ
ที่เราปลูก ดอกไม้ป่าธรรมชาติ แปลงสุดท้าย
สลัดค่ะ
<laughs> สลัด
สลัดดินโน
สลัดดีนะ
เห็นว่าจะไปพี่ก็เลยไม่ไป
นี่ทางนี้ยังไม่มีนะ
อืม
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ก็มันไกลอยู่ไงไม่ไหว
อาจารย์ มาที่
ใช่ไหม
<laughs>
ตรงนั้นไม่
เออเออ
มีตัวไอ้นั่นด้วยนะ
เห็นเอาไปทิ้งตรงนั้นเลยรวมกันตรงนู้นจ้ะ
นี่ไงนอนอ่ะนอน
จ้ะ
นอน
ไอ้นอนอ่ะ
อ๋อ หนอนแล้วมันจะเป็นผีเสื้อ
เดี๋ยวมันก็ ลุนให้ อยู่ในดินมันก็จะดินมันคุยอ่ะเนาะ
แต่หนูเห็นมีไส้เดือนนะ
มีมัน
เมื่อวานหนูเดินหนูเห็นไส้เดือนอยู่
มีหมดนั่นแหละ นอน จะเป็นนอนตัวใหญ่ เกิดที่ประเทศไทยกรุงเทพมหานคร
<laughs> เพลงหมด
นี่ทางนี้ยังไม่มีนะ
นู่นเนี่ยไปทางนู้นมั่ง
ไม่มีเดือดร้อน
เข็นไปตรงนู้นเดี๋ยวเข็นไปตรงนู้น
เดียวก็นอนพักผ่อนสบายใจ
อ่ะใกล้แล้วใกล้แล้ว
ความจริงแล้ว
อืม
เอาอันนี้ยัง
ทำไม่ได้ทำ
บ่ได้ท่านเลย
<laughs> ป้าทำได้ก็
ป้าอายุอ่อนกับเขา
เออ ขนาดไม่ค่อยมี
ป้าใบอายุอ่อนกับเขา
เห มือนจะไหวแหละไม่ไหวแหละยังทำได้
ลองพี่อย่างนี้นะ
เหมือนจะล้มแหละไม่ล้มแหละ
หญิงแกงหรือ
เออ
ไม่เป็นไรป้า มันไม่เคยเข็นไง
เออคนที่ไม่ล้มคนที่ไม่เป็นอะไรนี่เข็นไม่ได้เลย แต่คนที่จะไหวไม่ไหวนี่เข็นได้เฉย โอ้สุดยอดเลย
เห็นหรือยัง
เออ
แล้วยังจะหนีจากเราอีกหนีไปกรุงเทพไปทำอะไรอ่ะ น่าจะอยู่กับป้าน่ะเนาะ
ไปตรงนู้นนะมาเก็บไปตรง
อุ้ยเดี๋ยวเราไปอยู่นั่นเราไปทดสอบ3 เดือนเดี๋ยวเราบอกว่าคิดฮอดทางนี้หลายกว่าเราบ่ไป
ไปได้กันยุหันน่ะ
เดี๋ยวเราก็บ่ไป เดี๋ยวเราคิดฮอดหมู่เฮาเดี๋ยวเราก็บอกว่าอุ้ยไม่กลับไปแล้วล่ะ
พอแล้วพอตรงนี้แหละ
นี่ใหญ่อัน
อ่า
ไปกับชิดหันล่ะ เนาะ
โอเคไปตักไปพอยัง ใครเข็นไหวอันนี้
อันนี้ดินอะไรโยมเห็น
ก็ดินใหม่ยมป้าดินใหม่ที่เขาสั่งมา
เห็นไหวยกให้เลยค่ะ
มันมด
ป้า
ไหวไหมไหวไหมพี่แอด
ไหว ป้าแต่ค่อยๆก็พอไปได้ ไม่เคยเข็นอยู่ไม่ใช่ไม่เคย
เออ
เซล
รถสุดท้าย
อันทองไหน อ๋อเรียกป้ามา
กินอะไรไอศกรีมสองลูกหรือสาม
เอาไอศกรีมมาล่ออีกแล้ว ลูกตามันเอาครีมล่ออีกแล้ว
น้องเอาอะไรพี่ ไอซ์คาเฟ่ก็มีนะพี่ช็อกโกแลตด้วยไอซ์
พี่เอาไอซ์คาเฟ่ก็ได้
กินของแพง ฉลาดที่กินของแพง
ใช้พลังเยอะไง
วันนี้อ๋อวันนี้พี่แอดนอนไหนพี่แอด
นอนบ้านค่ะ
นอนบ้านเนาะโอเค เออมา <laughs> อีกรถนึงก็หวานได้ละ โยม ก็จะได้กลับได้ละ
ก็หวยก็ไม่
ช่วยกันทุกคนค่ะช่วยกัน
มีส่วนร่วมกันทุกคน ภาษาไทยแต่ว่าใช้ คำพูดอีสาน <laughs> หมดแล้วใช่ไหม โมทนาบุญทุกท่านนะ สาธุโอ้สวยงามสวยงาม อยู่วิมานสว่างไสวตาดาดด้วยดอกไม้ทุกท่านเลยนะ สำหรับใครกลับก็เดินทางปลอดภัย อ้าวงานยังไม่เสร็จยังอีกหนึ่งแปลง ตรงๆพี่ตรงๆตรงตรงๆ <laughs> เพราะว่ามันเป็นร่องถนนเราต้องทำให้มันสวยๆฮะ ร่องถนนต้องตรงๆหน่อย เห็นเขาเอาออกมาเลย
หินก้อนใหญ่
เออเอาออกมาเลยใหญ่ออกมาเลยอนาคตเราจะได้แบบ พวกตัดยงตัดหญ้ามันจะได้ไม่ใบเสียมันโดน หรือว่าจอบมันจะได้ไม่บิ่นเวลาขุด
มันต้องตรงไหมคะคุณพี่
โปะคือ
เออ เป็นร่องๆลึกๆหน่อยก็ได้สวยๆหน่อย ร่องลึกๆแบบนั้นก็ได้แบบสวยๆหน่อย ร่องคล้ายๆแบบนั้นอะแบบลึกๆแบบนั้นอะสวยๆหน่อย ร่องนะหมายถึงร่องนะ <laughs> เออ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 
ค่ะเดี๋ยวค่อยเคลียร์เดี๋ยวค่อยเคลียร์
อ่ะดูให้มันตรงนะจัดให้มันสวยๆ โอ้โหวันนี้ได้พนักงานมาเยอะเลย
เปลี่ยน กะ เมื่อวานนี้กะอะไรนะ กะแล้ว
วันหยุดทางโลกแต่ว่าวันทำงานของทางวัด <laughs> ได้โยมมาทำงาน
กะแล้วไปพ้นครู ทุกอย่าง
พระก็รอไว้แล้วว่าเอ๊ะหางานไว้จะงานตรงไหนนะคิดงานไว้รอโยมมันหยุด <laughs> คิดงานไว้
พี่หอมจ๋า อุ้ยจ๋าหวานจังเลย
เราจะได้ปลูกได้เพิ่มอีกแถวหนึ่ง โอ้ โยมป้ามาปลูกผักชีให้ สุดยอด ของเราอีกแปลงหนึ่ง
อันนี้แปลงของพนักงานจีเก้นบาวานะคะ
<laughs>
ถ้าใครไม่รู้จักจีเก้นบาวา เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในการทำความสะอาด แต่ปลูกต้นไม้ได้ อันนี้
<laughs> รับงานอดิเรก <laughs> งานเสริม <laughs> งานเสริมปลูกต้นไม้
หลวงพี่วันหยุดได้หลายแรงนะเจ้าค่ะ
เออ
200%
<laughs> วันหยุด
วันหยุด 200% เจ้าค่ะหลวงพี่
ได้ double เลยนะ
<laughs> เอาแรงวันหยุด <laughs> มาทำงานที่ไม่ได้เงิน
นี่ได้แปดแรงเลย
แต่ได้บุญ
4 มื้อ
เออ
ทุกเสาร์อาทิตย์จันทร์ ว่าก็บ่เห็นหน้าจักเทื่อ
<laughs> นะลืมเหมือนเราผัวหน้าตาเป็นยังไง
เมียไปจังไสว่า ดีดีบ่เคยถามหาเมียจักเทื่อ
<laughs> ไม่อยู่แล้วดีแล้ว
หลวงพี่พูดถูก โยมบอกไม่อยู่บ้าน
อ่ะใกล้แล้วอีกนิดนึง
เอาเลือกมาเรื่อยๆเลือกมาเรื่อยๆ
เออ เกลี่ยเกลี่ยดีๆ หนึ่งสองสามวันนี้ทีมไหนทีมโรงงานอะไร
จีเก้นเบาอ่ะ
<laughs> แล้วก็มีพนักงานสงกรานต์มาหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> อะไรก็เขาเรียกว่าอะไรนางสงกรานต์มาหนึ่ง
มันไม่ใช่นางอันนี้
โอเคเอาโมทนาทุกท่านวันนี้ได้สองแปลงเนาะ โมทนาไปกินไอติมกัน <laughs>
แปลน้ำมารดอีกค่ะ
ไม่ต้องรดกี่วันครั้ง
ก็2 วันก็ได้ค่ะ
2 วันโอเค
สวยแล้วมัน
อ๋อใบมันด่างเนาะแต่ว่าหน้า
ค่ะแต่ใบมันด่าง
นั้นมันก็ยุบหน้าร้อนมันขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
ค่ะใช่
โอ้โมทนาโมทนาปลูกสองต้นตรงกลางพอดีเลย
เดี๋ ยวมันจะออกมาแบบว่าเป็นทางเดินโยม
โอ้สวยสวยสวยเยี่ยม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 โยมปะ
เพราะดอกไม้นี้เดี๋ยวมันก็หมดรุ่นไง
ใช่ใช่ใช่เอา
แต่อันนี้มันไม่หมดมันจะแตก
อ๋อมันอยู่ได้นานเนาะ
ออกมาค่ะ
จ้าจ้าโอ้โมทนาโมทนาจ้า
โยมก็เลยเอามาปลูกสอง
เออสองต้น
ป้าเอามารดน้ำให้หน่อยสิป้า